ทุเรียนครบุรี สวนลุงช่อ สวนโยมช่อ วันนี้
ปากป่ามันครับ ป่ามันที่ไร่เพียงปลูกทุเรียนห้าปลูกมันห้า
วันนี้มาตัดทุเรียนกัน มาตัดทุเรียน มาเก็บทุเรียน สดสด จากต้น นี่ ลูกทุเรียน ปีนี้ ทุเรียนหมอนทอง สดสด สดจากไร่สดจากต้น
ต้นต้นแมลงทับ แต่ถ้าปกติถ้าถ้าแมลงทับมันเยอะ ก่อน ต้น
จองแล้วทุกต้น ทุกลูก
ถ่ายวิดีโอ ลูกข้างล่างนั้นน่ะลูกใหญ่เลยเนาะ
ต้นนี้ก็มีเจ้าของแล้ว
นะดูต้นมันใหญ่กว่าขาเราสองขา
นั่นนั่นนั่นต้นนึงต้นนึงก็เยอะ
โอ้ลำต้นมันใหญ่แล้วก็เตี้ยเตี้ยเนาะต้นเตี้ยเตี้ย
ใช่
ทำยังไงมัน
พี่ๆหลาน
ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย
ๆวันนี้วันหยุด
ฟักทองหรือเปล่า